การถอดล้อรถตัดหญ้าโอเลตนะครับ วิธีการถอดให้เราดีดไม่แรง ล้อ ขึ้น สูงจากพื้นก่อนนะครับ เราจะค้ำที่ตัวคันซี ล้อลอยแล้วทีนี้เราจะมาถอดตัวน็อต จะเป็นน็อตตัวใหญ่ สี่ตัวนะครับ ตัวรอบวง เป็นน็อตตัวจับกระทะ เนี่ย จะถอดตัวใหญ่ใช้เบอร์สิบเจ็ด เราถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกแล้วเราก็ งัดล้อออกมาเลยครับ เราก็สามารถเอาไปปะยางตามร้านทั่วไปได้